เหตุใดประเทศลาวจึงเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล วิดีโอสำรวจว่าตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ถึง 16 ลาวมุ่งเน้นการพัฒนาตามแม่น้ำโขงทำให้เมืองใหญ่ ๆ เช่น หลวงพระบางและเวียงจันทน์เติบโตขึ้นภายในประเทศ นอกจากนี้ เทือกเขาอันนำทางตะวันออกยังเป็นอุปสรรคสำคัญที่แยกประเทศลาวออกจากชายฝั่งที่ปัจจุบันเป็นของเวียดนาม แม้ว่าฝรั่งเศสจะเข้าครอบครองภูมิภาคนี้ในศตวรรษที่ 19 ซึ่งอาจเป็นโอกาสให้ลาวเข้าถึงชายฝั่งได้ ฝรั่งเศสกลับไม่สนใจที่จะให้ลาวมีทางออกสู่ทะเล โดยถือว่าเวียดนามมีความสำคัญมากกว่า และใช้ลาวเป็นเพียงพื้นที่สนับสนุนชายฝั่ง สุดท้ายแล้ว พรมแดนที่ฝรั่งเศสกำหนดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ได้ทำให้ลาวยังคงไม่มีทางออกสู่ทะเลจนถึงทุกวันนี้